หมอสูนหงทอง ผู้เล่าเรื่องทางเดินใต้ดินจากเพชรบุรีมาราชบุรี ซึ่งฟังเรื่องนี้มาจากพระอาจารย์ปั่นวัดเขาเหลือ เรื่องมีอยู่ว่ามีพระสี่รูปชวนกันไปสำรวจเขาหลวงในเพชรบุรี เพราะถ้ำเขาหลวงนั้นเปรียบประดุจอัญมณีอันงามงด ทั้งปรากฏคำบอกเล่ามาแต่โบราณว่าบางสาขามีของวิเศษเป็นที่ต้องการของผู้คน บางถ้ำก็มีคนพวกหนึ่งอาศัยอยู่ ดังเรียกว่าคนเมืองลับแล เคยมีคนเห็นแกลบที่พวกเมืองลับแลทิ้งไว้ แต่ไม่เคยพบตัว ส่วนถ้ำใหญ่ที่เรียกว่าถ้ำเขาหลวง เมื่อลงบันไดไปแล้วจะเห็นหินงอก หินย้อย ประดับประดาเป็นอัศจรรย์อยู่ทั่วไป ครั้นลงไปถึงจนพื้นล่างจะเห็นห้องโถงกว้างใหญ่ แม้วงตะกร้อก็เข้าไปเล่นได้ 2-3 วง แงนมองขึ้นไปข้างบนเห็นปล่องอากาศ มีแสงส่องสว่างลงมาเป็นลำ รอบๆถ้ำมีพระพุทธรูปที่พระเจ้าแผ่นดินและคนแต่ก่อนสร้างเอาไว้มากมายถ้ำนั้นถึงยามเทศกาลสงกรานต์ก็มีคนหลั่งไหลกันลงมาไม่ขาดสาย แม้สุนทรภู่มหากวีก็ยังเคยเขียนพรรณนาไว้ในนิราศเมืองเพชรอย่างยืดยาว กล่าวถึงพระทั้งสี่หลังจากเที่ยวถ้ำต่างๆไปพักใหญ่ๆก็หลงทาง รู้สึกว่ายิ่งเดินยิ่งลึกที่สุดก็หาทางกลับไม่ถูก หันไปทางไหนก็ล้วนมีแต่ความมืดมนอนธการ ต้องเกาะคลำจีวรกันไปเหมือนคนเสียตา ขณะกำลังเหนื่อยเพลียและเริ่มสับสน พระทั้งสี่ก็ได้ยินเสียงปี่พาทย์ราตโพนดังแว่วมาแต่ไกล พระซึ่งกำลังหมดหวังรู้สึกใจชื่นขึ้นมา ก็พยายามเดินหาต้นเสียง แต่แม้จะตะเกียกตะกายอย่างไรก็หาไม่ถูก สักพักหนึ่งได้ไปพบที่แห่งหนึ่งเข้า มีกำแพงสูงสองชั่วคนล้อมรอบเป็นมณฑลแต่กำแพงช่างอัศจรรย์ ประตูทางเข้าสักประตูก็ไม่มีเสียเลย ต้องเดินวนไปวนมาอยู่อย่างนั้น ไม่เป็นอันทำอะไร ครั้นแล้วพระรูปหนึ่งก็ออกความคิดว่าตนจะย่อตัวให้พระอีกรูปหนึ่งเหยียบบ่าขึ้นไปชะโงกมอง เพื่อจะเจอมนุษย์มาช่วยสักคนก็ยังดี พระรูปหนึ่งอาสาทำหน้าที่เป็นกล้องสองทาง ได้เหยียบบ่าของเพื่อน และเหนี่ยวขอบกำแพงขึ้นไป ทันใดนั้นเพียงแค่ชะโงกดูแล้วหันกลับมายิ้ม พระเคราะห์ร้ายก็ถูกอะไรไม่ทราบ ดูดดึงร่างหายวับไปยังฝั่งโน้น โดยไม่ทันร้องสั่งอะไรเลย พระที่เหลือตกตะลึง ขยี้ตา คิดเหมือนว่าตัวเองฝันไป จะปลายปีนต่อตัวขึ้นไปด้วยวิธีเดิม ก็กลัวถูกดูดหายไปทันทีอีก อย่ากระนั้นเลย จงเอารัดประคตมาผูกกับตัวเองให้แน่นเสียก่อนเถิด จากนั้นให้เพื่อนที่เหลือคอยดึงเอาไว้ เวลาเกิดเป็นอะไรไป อย่างน้อยเพื่อนคงช่วยดึงกลับลงไปได้ทันเมื่อตกลงกันแล้วพระรูปหนึ่งก็เอารัดประคตผูกเอวเหยียบบ่าเพื่อนขึ้นไปพอปีนขึ้นไปยังไม่ทันไรแค่ยิ้มหน่อยหนึ่งก็ทำท่ากระโดดข้ามไปทางฝั่งโน้นอีกพระข้างล่างเห็นท่าไม่ดีรีบดึงสายรัดประคตโดยแรงทำให้พระรูปนั้นตกลงมากระแทกพื้นกลายเป็นคนง่อยใบ้ไม่สามารถพูดอะไรได้เลยพระสองรูปที่เหลือไม่รู้จะทำอย่างไรจะทิ้งเพื่อนเสียก็เป็นห่วงเป็นใยจำต้องยอมออกแรงแบกหามกระร่องกระแร่งกันตามยถากรรมเวลานั้นกี่โมงยามแล้วก็ไม่รู้ได้เวลาผ่านไปในความมืดมนนอกจากจะขวัญเสียแล้วยังเหนื่อยเพลียมิได้สางซาพระภิกษุเจ้าคลำทางเรื่อยมาจนถึงตึกหลังหนึ่งรู้สึกดีใจหวังจะได้หยุดพักหลับนอนเสียทีก่อนถึงตัวตึกท่านสังเกตเห็นขี้แพะหล่นร่วงเป็นเม็ดอยู่เกลื่อนกลาดแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากรีบหย่อนตัวลงเอนกายาพักผ่อนทันทีนอนไปเพียงครู่เดียวยังไม่ทันหายเหนื่อยก็มีแพะเข้ามาหลายสิบหลายร้อยตัวดูสับสนอลหม่านแออัดไปหมดทันใดเจ้าของแพะก็เดินตามเข้ามาพระท่านว่าเจ้าของแพะนั้นร่างสูงใหญ่เหมือนยักษ์หน้าตาหรือก็อัปลักษณ์น่าเกลียดน่ากลัวเสียนี่กระไรดวงตาของมันมีเพียงดวงเดียวแต่เคราะห์ดีอยู่หน่อยมันไม่ได้สนใจว่ามีใครแอบแฝงอยู่ในที่ของมันเลยพอเข้ามาแล้วก็ปิดประตูนอนหลับไปในบัดดลเสียงกรนของมันดังสถานถ้ำทำให้พระทั้งสามรู้สึกหนาวจนเย็นเยือกไปทุกขุมขนด้วยความกลัวว่าจะถูกกินพระสามรูปกระซิบกระซาบปรึกษากันว่าเราควรจะหนีให้พ้นตึกนี้ด้วยวิธีไหนและถ้าหากจะจัดการยักษ์เราจะจัดการมันด้วยวิธีใดเพราะถ้าไม่ลงมือทำเสียก่อนไม่ช้ามันคงจะฆ่าเราแน่ผิดถูกเอาตัวรอดไว้ก่อนค่อยไปปลงอาบัติเอาภายหลังเถิดเมื่อตกลงใจกันได้แล้วพระรูปหนึ่งก็เอากรรไกรหนีบหมากที่มีติดย่ามย่องเข้าไปใกล้ยักษ์หวังทิ่มตายักษ์ให้บอดแต่ยังไม่ทันลงมือแพะทั้งหลายก็พากันวิ่งขวักไขว่ขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุทำให้ยักษ์พลอยตื่นไปด้วยโชคดีพระเจ้าของกรรไกรพยายามตั้งสติจ้วงแทงตายักษ์อย่างไม่ยั้งมือทำให้ยักษ์ตาบอดร้องโอดโอยด้วยความเจ็บและโมโหโกรธาพระสามรูปรีบเปิดประตูหนีออกมาแต่สืบเนื่องจากพระรูปหนึ่งตกกำแพงพิการมาแต่ทีแรกการหนีจึงค่อนข้างทุลักทุเลทำให้ยักษ์ตามทันและคว้าเอาตัวพระพิการไปได้ในเวลาไม่นานพระที่เหลือวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงจนแทบขาดใจตายในถ้ำจะมีทางออกไหนบ้างไม่เป็นอันได้พิเคราะห์ดูวันเวลาผ่านไปอีกนานเท่าไรไม่มีใครทราบเพราะไม่รู้จะนับอย่างไร ได้แต่นอนพักบ้างคลำทางกันมาบ้างกระเซาะกระเซิงมาเรื่อยๆจนกระทั่งพบบ่อน้ำเข้าบ่อหนึ่งน้ำในบ่อใสแจ๋วน่ากินเป็นกำลังด้วยความกระหายสุดขีดพระรูปหนึ่งเอามือทั้งสองวักน้ำดื่มเข้าไปทันทีเท่านั้นเองพระคุณเจ้าก็ค่อยๆเปลี่ยนรูปจากเนื้อตัวที่มีอ่อนมีแข็งอย่างมนุษย์ก็กลับกลายเป็นก้อนหินไปอย่างเสือช้างบางชนีทั้งหลายที่ยืนนิ่งอยู่เรียงรายพระรูปสุดท้ายก็ตกใจฝืนจุ่มนิ้วลงไปเพื่อพิสูจน์ดูพบว่าน้ำในบ่อเย็นเฉียบส่งกระแสแปลบเข้าไปถึงหัวใจและไม่ช้านิ้วของท่านก็เป็นหินไปต่อหน้าต่อตาบัดนี้ท่านจึงรู้ว่ามรณะใกล้มาถึงแล้วสัตว์ต่างๆรวมทั้งเพื่อนของท่านที่กลายเป็นหินไปที่แท้ก็เพราะสัมผัสกับน้ำมฤตยูเข้าไปนี่เองเมื่อเห็นว่าอยู่ที่นั่นไม่ปลอดภัยเสียแล้วท่านก็รีบโซซัดโซเซต่อไปทันทีได้วนเวียนในถ้ำอยู่นานจนจวนเจียนจะหมดแรงชั่วขณะหนึ่งหูของท่านก็แว่วได้ยินเสียงหมูร้องดังมาจากข้างบนนี่แสดงว่าผู้คนและสัตว์เลี้ยงคงจะอยู่บนหัวของเราแล้วพระผู้โดดเดี่ยวคิดในใจบางทีถ้าแข็งใจเดินไปอีกนิดอาจได้ขึ้นไปสู่ผิวโลกพบหมู่บ้านเขาสักแห่งหนึ่งก็ได้เหมือนลมพัดมาต้องตัววูบหนึ่งเหมือนหลับฝันพลันเรื่องเปลี่ยนไปอีกเรื่องหนึ่งพระผู้รอดชีวิตเล่าว่าอยู่ๆก็มีชายคนหนึ่งมาพบเข้าและนิมนต์ไปสวดมนต์ในงานโกนจุกลูกชายได้พักนอนที่งานคืนหนึ่งทำพิธีกันเสร็จเรียบร้อยเขาก็พามาส่งหน้าที่แห่งหนึ่งจากนั้นคนคนนั้นก็หายตัวไปผ่านไปอีกพักใหญ่จึงรู้สึกตัวใหม่ว่าร่างกายได้สัมผัสลมเย็นพระจากเพชรบุรีค่อยๆสำรวจตัวเองแล้วรู้สึกว่าตนยังมีลมหายใจบัดนี้รอบข้างที่เคยมีแต่ความมืดและความอ้างว้างวังเวงกลายเป็นปากถ้ำแห่งหนึ่งที่มองออกไปและเห็นไม้ไร่และบ้านเรือนทันใดนั้นมีเสียงเคาะเกราะดังเป็นสัญญาณมาจากเรือนจำแว่วในสวดสำนึกว่ากำลังเป็นเวลา6 โมงเย็นปรากฏว่าท่านมาโผล่เอาที่เมืองราชบุรีและใกล้ๆปากถ้ำนั้นคือวัดที่มีชื่อว่าวัดศรีชมพูซึ่งน่าจะหมายถึงวัดศรีชมพูราชสัทธาธรรมในปัจจุบันพอออกจากปากถ้ำก็ได้พบพระทั้งหลายต่างมารุมล้อมสอบถามกันด้วยความสนใจพระรูปนี้เดินใต้ดินจากเพชรบุรีมาโผล่เอาที่ราชบุรีซึ่งไกลกันตั้ง60กว่ากิโลเมตรได้อย่างไรฟังเรื่องที่เล่ามาแล้วก็พิสดารจนไม่น่าจะเป็นจริงได้เลยพระจากเพชรบุรียืนยันจนอ่อนใจทันใดนั้นท่านก็นึกอะไรขึ้นมาได้อย่างหนึ่งมีสิ่งหนึ่งอาจช่วยพิสูจน์เรื่องที่เล่ามาเป็นความจริงได้นั่นก็คือนิ้วที่เคยจุ่มลงไปในบ่อมฤตยูนั่นเองท่านยกนิ้วที่กลายเป็นหินขึ้นมาให้ทุกคนดูนิ้วนั้นแข็งราวกับหินถึงจะเอาไฟตะเกียงมาลนก็ไม่มีความรู้สึกใดๆทว่าพอเอานิ้วลนไฟ แล้วเอามานาบคนอื่นๆต่างพากันปวดแสบปวดร้อนไปหมดเหมือนโดนไฟนาบจริงๆพระใต้ดินเอานิ้วมาเคาะหัวเด็กๆก็เจ็บต่างรู้สึกอัศจรรย์ใจกันทุกคนฝ่ายพระสูรหรือหมอสูรเมื่อได้ฟังเรื่องราวของอาจารย์ปั่นจบแล้วภายหลังเมื่อมีโอกาสก็ไปหาพระเพชรบุรีรูปนั้นพระสูรว่าพระเพชรบุรีเอานิ้วมาให้จับดูได้จับแล้วรู้สึกว่าแข็งเหมือนหินน่าประหลาดใจจริงๆเมื่อเวลาผ่านไปนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาได้ก็เอามาเล่าให้ลูกหลานและคนอื่นๆฟัง